เดินอยู่กลางถนน รถชนตายห่าเฮ้ย รถยังไม่มีสักคันเลยบ้าปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่มันรายการปลอมป่ะล่ะ หรือว่าเราอยู่ในสถานที่ที่มันปลอม นี่มันที่จริงปะวะ นี่มันมีคนปะเนี่ย เดินอยู่ที่นี่หรือจะซอมบี้จะออกมา
ใจเย็นๆไม่น่าเชื่อเลยว่าคนเราเนี่ยชีวิตอะไรผ่านอะไรมาเยอะแล้วสมอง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 มันจะไปขนาด
เฮ้ ไปหมดละเฮ้ยพี่แพทสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ้าว
คือเรานัดมาก่อน
ขนลุกเลยเนี่ย
ไม่ขนลุกปวดขี้ไปขี้ก่อนได้
ไม่ได้ขนลุกปวดขี้ขนลุกว่ากลัวว่าที่นี่มันจะเป็นที่ปลอม
ของจริงของจริงของจริง
ที่นี่ที่ไหนอะพี่
ที่นี่คือ เจ เจ Green เพียงแต่ว่ากับเขากำลังจะเปิดเขากำลังจะเปิดเรามาเปิดให้เขาก่อน
ยื อ๋อเหรอ นึกว่าวายไปแล้ว
โน วันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะหญิงแย้เข้าสู่รายการปลอมป่ะล่ะรายการที่ทำให้คุณเนี่ยทำในสิ่งที่เคยทำมาแล้วแบบสุดติ่งและมาลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแบบสุดขั้วรวมถึงสิ่งที่จะสนองความอยากให้คุณแบบสุดตัวเลย
ดีมากนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะแย้อยากจะทำศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าใหม่ยกเซตนะคะตั้งแต่
เอออันนั้นเออต้องไปทำที่อื่น
อ้าว
อันนี้ทำแบบที่หญิงแย้ไม่เคยทำมาก่อน
เอาเหรอเอาที่แย้ไม่เคยทำ
เราเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์ถูกไหม
ครับ คอนซีลเลอร์ ถึงหัวจะเล็กไปหน่อยก็ตาม
เราดังมาจากอะไร
ก็น่าจะดังมาจากเเสียงหัวเราะต่างๆรวมไปถึงกล่องเสียงนะฮะต่อมทอนซิลทุกอย่างอย่าดังหมดเลยบางทีเดินเดินอยู่กระดูกลั่นกระดูกดังก็มีเอ็นร้อยหวาย
เออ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  โอ้ ดังหมด ดังไม่ใช่
ยืดฮะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้านี่เลยค่ะคำถามวัดปลอมของเรามีทั้งหมดสามข้อ
สามข้อ
Okay.
ข้อแรก
อับดุลเอ้ย
มีไหมถามจริงๆมีคนเคยมาพูดกับเราเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยแย้เราแบบเสพติดศัลยกรรมปะวะอะไรเงี้ยเออ
ซึ่งแย้ก็ยืนยันว่าแย้ เสพติดค่ะ
เด
เดี๋ยว
ยังไงไหนเล่าก่อน
ยังไม่รู้ว่าการเสพติดคืออะไรอ่ะเข้าใจปะ
เรา คือเราทำเพราะอยากให้เราสวยขึ้น
ใช่คือเราทำเพื่อแก้จุดบกพร่อง
ตรงไหนที่เรา ตรงไหนที่ไม่ดีเราก็แค่แก้มัน
เออ
ถูกป่ะ
ใช่แต่บังเอิญว่ามันไม่ดีทางหน้าก็เลยต้องแก้ทางหน้า
มีส่วนไหนที่เราทำมาแล้ว
ก็คือมีหน้าผากแย้กันไหลผมออกไปเอาเลเซอร์ยิงเอาขนออกใช่
อ่าหน้าผากไปแล้ว
หน้าผากไปแล้วแล้วก็ฟิลเลอร์ที่ช่วงตาแล้วก็ช่วงแก้มเพราะตอนแรกแย้แบบโบมากโบ
ให้มันเต็ม โบกว่าผีอีก ไม่ตาโบเหมือนผีใช่ไหมเออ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 
บอกว่าผี เออมันมันจะแบบมันก็จะดูโทรมดูเหนื่อยดูอดหลับอดนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีไหนจมูก
อืม จมูกจมูกก็ทำแล้วก็ใส่กระดูกอ่อนหลังหิว
เหรอ
ใช่ไปที่ปลายจมูกทำสามรอบ
จมูกทำกี่รอบ ตา
ตาตาทำไปแล้วรอบหนึ่งทำตาสองชั้นเอาไขมันออก ในส่วนของตาปากทำแล้วตัดออก
ปาก
ตัดปากออกตัดปากเยอะโดเจ้เข้าใจอารมณ์บ้าคือคน
คาง คาง
คางคางคางตลอดค่ะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์
ไม่ใช่
รอเล่นรอเล่น
อันนั้นเข้าใจ
อะ
หมายถึงคาง
อ๋อคางเหรอคางก็
ทำไหมหรือฉีดฟิลเลอร์
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำแต่ฉีดโบท็อกให้หน้าเรียวเออแล้วก็ดัดฟัน
อ่าร้อยไหม ดัดฟัน
ไล่ไล่หมอยยังมีอยู่ร้อยไหมละอะ
ไม่ใช่ร้อยไหม ร้อยไหม
อ้าวนึกว่าเจ๊จะผวนไม่ใช่
ไม่ผวนไม่ผวน
ไม่ผวนนะฮะ
อันนั้นมีทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะดกดำมากกว่ากัน
เอาเหรอ หรอแต่ของของแกนี่
แต่คางอันนี้ร้อยไหมไหม
อเมซอน
ร้อยไหมไหม
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ร้อย
แต่ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเปิดมาอย่างกระถ้ำเลยใช่ไหม
หมายความว่า
มันตันขนาดนั้นเลยใช่ไหมคือเปิดมาแล้วแล้วค้างคาวบินใช่ไหม
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ต้องทำความเข้าใจใหม่เขาว่าถ้ำเนี่ยมันกลวงไม่ได้ตัน
เออ ตันสิปากถ้ำอ่ะ
อ๋อปากถ้ำแต่เข้าเข้าไปข้างในนี่โอ้โหอาณาจักรหญิงแย้
ตัน หัวจะแงะเอ อ อุ้ยตายแล้วหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ฮะ หมดแล้ว
ล่าสุดไปทำไป up size มาที่หน้าอกเนี่ย
ใช
จุดประส่งค์คือจะหาผัวใหม่ใช่ไหมพูดออกไป
เดี๋ยวแย้ต้องบอกกันเลยว่าการทำนมไม่ได้จะทำให้คุณมีผัวใหม่ได้
จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่าคือแย้อยากทำเพราะว่าของเก่าเนี่ยผัวเก่าทำให้แล้วเราเลิกกับเขา
เราก็เลยเอาเอาออกแล้วก็เอาไปปาหน้าเขา
บ้าเหรอ บ้าเจ๊เราเล่นไม่ได้อย่างนั้น
ทำไมทำไมเราถึงได้อัพขึ้นเราเรารู้สึกว่าอันเก่ามันเล็กไปเหรอ
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนถ้าจะเอาของผัวผัวเก่าออกนะต้องเอาออกทางหน้าเลยค่ะ
งั้นเราคืนเขาเฉพาะบางส่วน
เท่านั้น
ไม่ทำไมเราต้องอัพเพิ่มขึ้นมันมีความรู้สึกยังไง
คือตอนแรกแย้ทำมาสามร้อยซีซี
เยอะมาก
มันไม่ได้เยอะสามร้อยซีซีสามร้อยซีซีใช่ปะมันไม่เยอะเพราะว่าแย้ต้นทุนไม่มีเลย
อ้าว เยอะไม่เยอะเหรอ อ๋อ
ต้นทุนแย้เนี่ยมันเหมือนกับแย้หันหลังอย่างเงี้ย คือแบบกระดานกระดอมากเลยจริงๆไม่ไหว
เออ แย่แย่แล้วไงก็เลยทำสามร้อยแล้วตอนนี้ล่ะ
เออแย่แย่ ตอนเอ่อตอนทำสามร้อยมาก็คือเหมือนคนไม่ได้ทำหน้าอก
ก็ยังเล็กอยู่เหรอ
เหมือนแบนๆใช่ก็ยังแบนอยู่แต่ที่อาจจะเห็นในสื่อบ้างก็คือเราก็แบบว่าเฮ้ยดันขึ้นมาอะไรอย่างงี้
เออ โกยเออ
เอ้ยมีไปด้วยดิเฮ้ย
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไปใส่วินเทจ
อ๋อเหรอเหรอไม่ไป โอเคสายวินเทจเราไม่ยุ่ง
แล้วยังไงก็เลยเอามาเป็นเท่าไหร่
ค่ะ ก็เลยอัพมาเป็นสี่ร้อยสี่สิบคือเอาจริงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใหญ่นะอ่ะกล้องเข้ามาใกล้ๆมา มันแค่เนี้ย
ใหญ่มากอีดาอ้าวด่าทำไมต้องด่ากันด้วยใหญ่มากค่ะ
มันไม่ได้ใหญ่เจ๊ใหญ่กว่า
ไม่ไม่อันนี้
เจ๊แล้วเจ๊ก็แปะนมอย่างเงี้ยเนาะเออยกทรงยกเซิงไม่ใส่เนาะถ้าหัวนมโผล่ทำไงที่ถ้าเหงื่อออกหัวนมออกมาแล้วอีแผ่นแปะมันหลุดออกมาทำยังไง
โกยโกยเออใช่ ไม่ใส่ ไม่มีเทสแล้ว
ไม่มีหัวนม
ใช่เราไม่มีหัวนม
แพท ณปภาไม่มีหัวนมค่ะคุณผู้ชม
เรารู้สึกว่ามันโอเค
เข้าใจอารมณ์ป่ะ มันโอเค มันทำให้การแต่งตัวดีขึ้นเวลาหันข้างแล้ว อ่ะ
เออ
เห็น volume
เออเออเห็นเออเออเออ
โอ้ยแอนจนเมื่อยหลังแล้วเนี่ย อืม
ตายแล้วที่เอาตรงๆนะที่ทำมาเนี่ยแล้ว
อ่ะ
ที่มีข่าวใต้ตรงใต้เตียงดาราที่เขาเอามาขุดคุยเนี่ยเขามีรูปกับผู้ชายคนใหม่ของเธอแล้ว
เฮ้ย ไวมากเจ็บ
ไหนเล่าสิ
ให้ดูเมื่อกี้ ไม่คือคนนี้ก็คุยคุยกันอยู่
เออตายแล้ว
เออไม่เอา พร้อมมาตอบ หยุดก่อนเจ๊เทปนี้ on air เมื่อไหร่ตอนนั้นอาจจะเป็นผัวเมียผัวเมียกันแล้วก็ได้
เออจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นเอาไปตอนนั้นเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเทกันแล้วเดี๋ยวไม่อัปเดตอีกคือเขา
ไม่เป็นไรเทก็คือเท
จริงเหรอ
ใช่
หมายถึงฝนจะเทลงมาก็เทลงมาเลยเหรอ
ก็เท
ท้าฝนเหรอเจ๊
เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยตีชดาก่อนปอยปอย
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง ตีชดาปอยปอยก่อน
แล้วตามด้วยธนสุนทร
อ่าน้ำฝน
ใช่มาเลยเป็นระยะระยะ
โอเคตามมาด้วยน้องน้องดีเปชั่น
เหรอ ที่ที่สำคัญแล้วก็มีคนบอกว่าเอออยากจะรู้มากเลยว่าจริงๆแย้เนี่ยรวยหรือเปล่าตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการ
ค่ะ แย้ไม่ได้รวยเลยแย้เริ่มต้นจากการเป็นพริตตี้แย้เคยไปยืนแล้วก็แบบเชียร์เบียร์เฮ้ยอะไรอย่างงี้
ถามจริง
จริง
แล้วทำไมถึงต้องซื้อรถราคาแพงๆเพื่อต้องอยากอัพตัวเองขึ้นมาเหรอ
เออมีคนถามเหมือนกันว่าเออทำไมต้องซื้อแพงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอก
ตอนนี้เราขี่แล้วเราขับอะไรอยู่
ขับเบนลี่
ตอน เบลลี่
อ่าเบนลี่
เราซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา แปดเก้า ล้านประมาณนี้
ทำไมต้องถึงขนาดนั้นทำไมไม่ใช้รถสองสามล้านพอ
เอาจริงนะแย้มีรถในดวงใจตั้งแต่เด็กและอีกอย่างหนึ่งคือแย้เก็บเงินเก่งอ่ะพูดอีกก็เป็นเป็นผู้หญิงมีเงินเก็บอะอ่ะพูดอย่างนั้นดีกว่าเราก็เลยรู้สึกว่ามัน
อ่า
มัน มันจะได้ตอบสนองความต้องการของตัวเองละ
Okay.
ครับ
หลายๆคนถามหญิงแย้หญิงแย้เนี่ยเป็นเพราะบ้านเรารวยอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่เมื่อก่อนมีคนเดินมาแล้วทักแล้วแย้ไม่แล้วแย้แบบไม่ทักด้วยเขาบอกเออหญิงว่ะหญิงแย้แย้หญิงว่ะหญิงแย้
เออเออ
เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาไอ้เป็นหญิงแย้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหญิงจาก
ล้อเล่นล้อเล่นเจ๊ไม่ใช่อย่าเรื่องจริงจากแย้ไม่
อีนี่มันล้อเล่นทุกเรื่องเลย
โอ้แย้แบบ
เดี๋ยวจะลากคนแถวนี้ไปจัดการ
ดีค่ะอยากโดนมากเลยมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้วินเทจสุดๆโดยหยุดหยุดคืออีอีรถอีกคันเนี่ยตั้งใจจะแบบว่าถ้าเรามีผู้ชายเราก็จะให้เขาใช้เพราะว่าจะเป็นสายเปย์ไงเออประมาณนั้นี
ไปแล้ว โอ้ยด อ่ะโอ้ยดีดีดีรู้จักกับแย้รู้สนุกอ่ะ
อืม
แย้ในฐานะที่แย้เนี่ยมาเป็นเป็นบล็อกเกอร์มาตลอดส่วนใหญ่ก็จะสอนถูกไหมหรือแนะนำเดี๋ยววันนี้ภารกิจของเราแย้ได้รู้แน่นอนในช่วงหน้าค่ะช่วงภารกิจของเรา
ครับ อ่า ค่ะ
Perfect Charm สร้างแบรนด์ดังอย่างมืออาชีพ โปรโมชั่นมีแบรนด์ของตัวเองด้วยเงินเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียวค่ะ Smooto Japan บี บี แอนด์ ซี ซี สูตรใหม่จากประเทศญี่ปุ่น หน้าเนียน สว่างอมชมพู ป้องกันแสงแดด สามสิบ เท่า J Queen Detox ดี เก้า ลืมไปเลยว่าเคยอ้วน สวยจนครบในหนึ่งเดียว Block Burn Blink กลูต้าแอฟฟินโนลิมิต ไวท์เทนนิ่งแอฟฟิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสินค้าคุณภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ มาถึงช่วงภารกิจของเราบ้างนะคะแย้ขา
ฉันหนาวนะฉันหนีมาหลบฝน
ก็นี่ไง เพราะว่าฝนตกไงเราก็เลยต้องวาร์ปเข้ามาข้างในขึ้นยานแม่มาเมื่อกี้ลง
นอก เดี๋ยว นอกจากจะเป็นสายย่อแล้วก็ยังเป็นสายวาร์ปอีกด้วย
ใส่วาร์ปถูกต้องค่ะวาร์ปมาถึงตรงนี้เพราะว่าฝนตกภารกิจของเราเนื่องจากเราต้องเท้าความก่อนเมื่อกี้ที่เราถามมาตั้งแต่แรก
เออเออ อลังการ ครับ
แย้เนี่ยเป็นบล็อกเกอร์
ครับ
อะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นบล็อกเกอร์
จุดเริ่มต้นของแย้ก็คือการที่แย้ชอบแชร์เรื่องราวสวยๆงามๆเนื่องจากว่าอินี่ไม่ได้เป็นคนที่สวยโดยกำเนิดดังนั้นพอไม่ได้สวยโดยกำเนิดเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้ตัวเองสวยขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่ทำให้เราสวยขึ้นมาได้ก็คือศัลยกรรม
สวย อ่ะ
เมคอัพ
อ่ะ
การแต่งตัวการทำผมอะไรอย่างนี้
ที่เราดังที่สุดและที่คนติดตามเราเยอะและรู้จักเราจากอะไร
รู้จักจากครีมตัวขาวค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะมันจะวอกเกินแต่ถ้าวันไหนมีงานอีเวนต์อ่าอย่างนี้อยากก็จะจัดเต็มนะจ๊ะใส่แน่นอ่าเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นพริตตี้ตอนนั้นแบบเป็นพริตตี้กำลังจะเลิกเป็นแล้วแล้วก็มีคนมาถามเยอะมากว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะขาวเหมือนพริตตี้ตามงานมอเตอร์โชว์นู่นนี่ทำไมเขาขาวจังเราก็อธิบายเป็นช็อตๆไปว่าทำไมเขาขาว
อ๋อ อ๋อ เราก็เลยดังจากตรงนี้
อืม ใช
อ้าว
่
ในเมื่อคุณเนี่ยเป็นคนแนะนำคนอื่น
Okay.
เป็นคนเปิดเผยความลับ วันนี้เนี่ยในภารกิจของเรา ถ้าหากเคย
ครับ
ถ้าหากคุณเคยเป็นบล็อกเกอร์มาแล้ว วันนี้เราจะเปลี่ยนสถานะคุณให้คนอื่นเนี่ยมาแต่งให้คุณบ้าง อย่างสวยอยู่แล้ว เราจะรอให้คนอื่นมาแต่ง ลองมาแต่งมาเปลี่ยนโฉม
โอ้ย
ลองฟังคำคนอื่น ลองให้คนอื่นเขาแต่งดูว่าเราจะเป็นยังไง
จีดีเหรอ
เราลองดูรับคำท้าภารกิจไหมคะ
โอ้ยมาขนาดนี้ก็ต้องรับแล้วล่ะครับ
ก็ต้อง งั้นเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีที่จะมาร่วมท้ากับภารกิจของเราเลยดีกว่าดีไหม
เออ
ว่าจะมีใครกันบ้างนะคะ ร่วมเล่นเกมกับพี่หน่อยสิ เออ ขอบคุณมากมามามา เออหนึ่งคน
โดนอันนี้แบบด้วยความเต็มใจนะคะของคนที่ถูกลากมานะคะ
หนึ่งคน ว่างปะคะ เออ
เออ
ผู้ชายหัวเปียก หัวเปียกมานี่เร็ว
ผู้ชายหัวเปียก เขาเขาเวทลุกเวทลุก
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นลุกเหรอ
เวทลุกเวทลุก
ตายแล้วผู้ชายหัวเปียกมานี่ลูก
อ่า
อันนี้รู้จักไหมคะ นี่ใคร
อืม
อันนี้ใครคะ พี่ พี่อะไรพี่หญิงแย้ค่ะหญิงแย้คนนี้ไหม
แกแกล้งตอบผิด อ่าแกล้งตอบเออเออเออให้มันได้อย่างนี้
แล้วรู้จักหญิงแย้ไหม
เออ
รู้จักอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยเราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ช่วย เปลี่ยนโฉมให้พี่แย้หน่อย อุปกรณ์ของเราอยู่ในถุงนี้แล้ว ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่เปลี่ยนโฉมพี่แย้กันเลยดีกว่า
เอาให้ดีนะเว้ย
เอาละค่ะ เราจะเริ่มภารกิจกันแล้วนะคะ เอาจะยืนกันทำไมล่ะคะ นั่งค่ะ ภารกิจของเราอยู่ในถุงนี้แล้วนะคะ
ดีเลยค่ะเจ้เพราะว่าวันนี้แย้มาหน้าสดไม่ได้แต่งมาเลยเนี่ยมีคนแต่งหน้าให้ฟรีดิไอ้
สาบาน นี่หน้าสดเหรอ
อย่าสาบานเลยตอนนี้แค่ฝนฟ้าเฉยๆนะเดี๋ยวจะฝนฟ้าคะนอง
นี่ผู้ที่ทำภารกิจของเรา เรามีหมวกให้ใส่จะได้รู้ว่าเออเขาเป็นผู้เป็นผู้กระทำแล้วเราเป็นผู้ถูกกระทำ
อ่า ดีค่ะเพราะว่าชอบนอนเฉยๆค่ะ
เฮ้ย เอาล่ะ ได้เวลาที่เราจะต้องเริ่มกันแล้ว ต้องถามก่อน ผู้ชายชื่ออะไรนะลูก พี่เอกกับ
พี่เอก
บีค่ะ
บี
ตายแล้ว
ไหนคะกาวติดขนตาใช้กับอะไรคะ
กาวลาทิตครับผม
กาวลาเทคอะไรเล่า
เอ้ย
กาวติดขนตาค่ะ
อ่าอ่าทาทาทา
ทาอะไรเราไม่ติดกับขนตาล่ะ
มันต้องมันต้องนี่มันต้องเอ้ยแย่ห้ามแนะนำนี่หว่าอ่ะเฉย
ดึงขนตาออกมาก่อนตายแล้วจะรอดไหมวันนี้ส่วนมาฝั่งนี้ก่อน เริ่มที่คุณถืออยู่คือ บี บี ครีม บี บี ซี ซีใช้ไหมปกติ
ค่ะ ก็บางทีก็ใช้บางทีก็ไม่ใช้ค่ะ
เออก็ดี
เอ๊ะคำตอบไม่ได้กวนอะไรนะคะแค่แค่พูดเรื่องจริงเฉยๆ
ไม่ได้กวนไม่ได้กวนอ่ะก็ดีก็ดีเสร็จแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ทา
อาทา
เดี๋ยวขอเทสก่อนนะคะพี่
เอ้าอีนี่อยู่ดีๆก็สวยเองเว้ย เฮ้ย
ของมันดีอะค่ะ
เขาอยากเทส
โอ้โหขายของเป็นด้วยอ่ะเธอ
อุ้ยทาทาเยอะไปไหมอะ
ดูดิ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วนี่หนังหน้าเหรอนี่หนังหน้าเหรอลูก
เฮ้ยลายเจ๊ลายมาก
ไม่ใช่นี่แหละน้องเขาไม่ค่อยได้เออ
ค่ะ
ลงบีบีเสร็จแล้วเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าทาปากทาปาก
นี่จะแต่งให้แย้หรือจะแต่งให้ตัวเองกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่งให้พี่แย้ที่หลังพี่
เออนั่นน่ะสิ
อ้าว อ๋อเออ
เออเจ๊นี่
แต่งไอพี่แย้แต่งไอพี่แย้
หน้านี้เนี่ยโล่งเชียร์
สับหน้าพี่แย้ก่อนพี่แย้เหงื่อออกกระดาษชู่สับนะซึ่งก็เอาไปยัดไว้ในช่องแคบมินดาเนาเรียบร้อยแล้วเป็นกระดาษชู่ที่ดีมากมีสรรพคุณดี
ไหนเหงือก มีนาเนา โอเคฮะ
สับหน้าพี่แย้ก่อน
เรียกว่ามีสารระเหยจากฮี
เออ ด
ฮีนาเนา
ี มินดานาวเป็นไว้อย่างนี้เลย
เออเหรอเหรอโอเค
เติมปากทำไมปากซีดมากลูก
ปากแย้เหรอ
ปากแย้ซีดมาก
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนเป็นคนอดหลับอดนอนมากดูเหมือนว่าโอ๊ยตายเราไม่ได้นอนมาหลายวันปากซีดมาก
มือสั่นอะ
มือทำไมมือสั่น
เดี๋ยว
โดนตัวไหนเข้าไปลูก
ของขาดจ้าอ่ะมามามาต่อต่อ
เติมเลยค่ะต้องเยิ้มๆพอพี่แย้เนี่ยเป็นคนปากเล็ก
เอาเลยสบายสบายไม่ได้กดดันอะไรแต่ขากูไม่ได้บีบใครบอกจับเฉยๆด้วยความเอ็นดู
ไม่เอาไม่บีบคอกันไม่บีบคอกัน ไม่จริง
รักหนูมาก
เรื่อยๆรักมาก
ลองทาครึ่งปากบนก่อน
เดี๋ยวพี่เจอหนูแน่เดี๋ยวพี่เจอหนูแน่
บนก่อน
โอ้ยเย้เจ๊พี่เจอพี่เจออยู่
อ๋อเจออยู่ค่ะ
เอออ่ะอ่ะ
เฮ้ยไอบีนี่มันมี
นั่นแหละค่ะ
เอาไป
ของนี่ว่า
ค่ะพี่
ครึ่งปากบนก่อนเผื่อไม่สวยเราจะได้เปลี่ยนสีทันไงเออครึ่งปากบน
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
พี่พูดดีมีหลักการเนาะ
ใช่บี
พูดได้มีหลักการ
ครึ่งปากบนก่อนเวลาคนเราทาปากเนี่ยนะเราต้องทาหลายๆสี
มันหมุนได้มันหมุนตูดอ่ะหมุนตูดดิ คนละตูดตูดนี้
หมุนหมุนเคยทาสีบ้านมาทาสีทาบ้านอย่างนั้นน่ะเออฝนฝนไปฝนฝนไป
แม่ครับ เดี๋ยวเอางี้ นี่เป็นนักร้องปะเนี่ย
ทำไม
ทาทา อ่ะทาทามา
พี่อะเล่นมุกไม่หาพาเพื่อนเครียด
ว้าวอีนี่ลายว่ะอีเด็กนี่ลาย
บีไม่เอาสิเราไม่พูดเราไม่พูดความจริงอย่างนั้น
นี่
อ๋อ
แกเรียนที่ไหนเนี่ยี
บ
ค่ะ
บีถามจริง
ค่ะ
เฮ้ยใช่ปะวะ
ไม่ใช่พี่พอแล้ว
เฮ้ยปากดีมากเฮ้ยเจอกันตรงกลางเลยป่ะทาเข้าไปอีกมันยังไม่แดง
พอแล้วพี่ชอบ
เข้าไปถึงเหงือกเลย เวลายิ้มน่ะเห็นไหมเขาจะโชว์เหงือกแล้วปากข้างนอกแดงแล้วคือเหงือกข้างในดำไม่ได้ทาเข้าไปถึงเหงือกเลย
พี่ทาเองไหม
มาพี่ทาเอง
ค่ะ
จริงๆเชื่อคุณแม่
อ้าวผิดกติกาไม่ใช่เหรอ
แย้
โอ้โดนฟัน
อ่าไหนแย้ยิ้มซิแย้
แย่โดนฟันนะคะ
เห็นไหม เลือด เลือด
ฮะ
แดงหมดเลยดู
ดีวะ
สวยมาก
เป็นคนสุขภาพด
เฮ้ยดูดีเหรอ
ี แย้เนี่ยตกเทรนอีกละ
เจ้ น้องอยาก
แย้ตกเทรนอีกละ
น้องอยากให้เจ้สวยด้วยมาเดี๋ยวยาช่วย
นี่แย้นั่งก่อนเขารอติดขนตาแย้มาประมาณสามชาติแล้ววิธีการจับดีเอกพูดออกมาตรงๆว่าใช่ใช่ไหม
ใช่อะไรคะ
ดูสิดู ดีหรือว่าแฟนเขาปกติแต่งหน้าเขาเอาขนติดคิ้วเหรอ
เป็นคิ้วนะ เออ เฮ้ย
เฟี้ยว
พี่ออกงาน
ต้องเชื่อเอกเอกเป็นบล็อกเกอร์มือหนึ่งตอนนี้เอก
คิ้วสองชั้น
จริงเหรอ
บอกว่าเฟี้ยวเป็นบีนะบีจะติดสามชั้นใช่ไหม
คิ้วสองชั้น โอ้พี่จัดไปไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย
พี่มีขนตาเอาไหม ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปอีก
เอาไปเลยเต็ม
เดี๋ยวลองเอาขนตามาก่อนบี อันนี้เป็นกาวไม่ใช่กาวธรรมดานะ
เกาอะไรครับ
เป็นกาวตาช้างผสมลาเท็กซ์
โอ้โหดีเลย
นี่พูดเลยนะว่าเอกคัดสรรมาอย่างดี
ฮะ
นี่ขึ้นมอไซค์นะโดนลมนะขนตายังไม่หลุดเลยนะจ๊ะ
อย่างอื่นหลุดหมดเลยเหงือกเหงือกหลุดหมด
หลุดหมดยกเว้นขนตาเออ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 ไหนดูซิ อุ้ยผลงานดี สวย ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จค่ะ
อยากเห็นกระจกอ่ะ
เวลาที่บีเนี่ยแต่งนงแต่งหน้าบีเอาเทคนิคการแต่งหน้ามาจากไหน
มีดูของทุกคนค่ะยกเว้นของพี่แย้
ค่ะ
เฮ้ย
อ้า
จะขาดทำไมเราเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ต้องเลือกใช้สินค้าที่เป็นของแท้เท่านั้นค่ะ เพราะสิน
หน้าตาแกดูปลอมตั้งแต่คิ้ว
เออ
อยากบอกว่าใช้ของแท้ดีดียังไงต่อ
ค่ะ ก็อะไรที่อยู่หนังหน้าหนูนะคะก็จะเป็นของแท้หมดค่ะถ้าไม่แท้หนูจะไม่เอามาแปะบนหน้า
โอ้ย แกด่าฉันเหรอแกด่าว่าหน้าฉันปลอมใช่ไหมฮะ
อ๋อเปล่า เปล่าค่ะก็ถ้าพี่อยากรับไปก็รับ
ยังไง โอ้โห เฮ้ยเด็กสมัยนี้นี่มัน
ไม่แล้วเวลาเราแต่งหน้าเราเราดูใครเป็นไอดอลอ่ะ
ก็พี่แพทแล้วก็
พี่แย้
ลองตอบคนอื่นดิ
คะ
ลองตอบคนอื่นดิ
ก็จำไม่ได้แล้วค่ะ
นี่ไงเดี๋ยววันนี้เราลอง
เอออยู่เป็นเว้ย
ลองตามวันนี้ต้องขอขอบคุณมากหมวกพี่ให้กลับไปเลยขอบคุณมากเลยนะขอบคุณค่ะ ส่วนแย้ยังอยู่กับเราก่อน
ขอบคุณมากขอบ ยังอยู่อีกเหรอพี่
เพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งช่วงให้แย้นั่นก็คือช่วงเช็คของช่วงหน้าค่ะ
เช็คของ ก็ดีนะ
Perfect Charm สร้างแบรนด์ดังอย่างมืออาชีพโปรโมชั่นมีแบรนด์ของตัวเองด้วยเงินเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียวค่ะ Smooto Japan บี บี แอนด์ ซี ซี สูตรใหม่จากประเทศญี่ปุ่นหน้าเนียนสว่างอมชมพูป้องกันแสงแดด สามสิบ เท่า J Queen Detox ดี เก้า ลืมไปเลยว่าเคยอ้วนสวยจนครบในหนึ่งเดียว Block Burn Blink กลูต้าแอฟฟินโนลิมิต ไวท์เทนนิ่งแอฟฟิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสินค้าคุณภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ มาถึงช่วงเช็คของกันบ้างนะแย้
ครับก่อนอื่นเลยเช็คหน้าตัวเองก่อนตอนนี้มันมีอะไรผิดปกติไหมยังไม่ได้ดูกระจกเลยเนี่ยฮะเจ๊ช่วยเช็ค
จริงๆเอาตรงๆนะแย้แย้ต้องมั่นใจเพราะแย้เป็นคนสวย
มันใจไงครับ เออ
แย้จะทำอะไรแย้ก็สวย
หรอ
แม้จะทาปากสามสีก็สวย
จริงเหรอนี่ยังสามสีอยู่เหรอ
ขนาดมีขนตาสองชั้นยังสวย
ไม่ได้ขนตาครับนี่ขนคิ้ว
นั่นแหละขนคิ้วสองชั้นก็สวย
อันนี้อันนี้อันนี้เกินแปดมิตินะอันนี้หน้าทานี่ยกมือไหว้เลย
เออจะถามเช็คเช็คของเนี่ยนะอย่างแรกเลยคือต้องถามแย้ว่าแย้เคยทำภารกิจอะไรแบบนี้ไหมหรือเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหมให้ใครมาแต่งหน้าเราหรืออะไรแบบนี้
งบเบอร์สิบ ครับ โอ้ยขนาดช่างแต่งหน้ายังไม่ให้แต่งเลย
นี่แปลว่าแต่งเอง
แต่แต่งแย้แต่งเองตลอดเออเพราะว่าแบบคือคือแย้หน้าแย้มันแบบเบ้าหน้ามันไม่มีอะไรเลยไงดังนั้นถ้าแย้เออ
คือหมายความว่าถ้าเราลบหน้าออกมาหน้าแย้จะ
ช่างแต่งหน้าก็จะงงว่าเฮ้ยนี่ใครอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แต่งหน้าตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ดูว่าเอ้ย character หน้าตาของแบบพวกผู้หญิงเกาหลีหรือคนที่เป็นไอดอลเราเนี่ยเขาเป็นแบบ
เขาแต่งยังไงเหรอ
เขาไม่แต่งยังไงแย้ดูว่าเขาเป็นแบบไหนแล้วแย้ก็พยายามทำตามด้วยเครื่องสำอางที่เรามีใช่
และแย้ไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอว่าเราอยากจะลองจ้างช่างใหญ่มาแต่งหน้าเรา
Okay.
แย้ไม่คิดเพราะว่าการจ้างคือการจ่ายเงิน
อ่ะสมมุติเราต้องไปงานใหญ่ที่สุดในชีวิตเราอะ
งานแต่งยังจ่ายเองเอ้ยยังยังแต่งเองเลยงานแต่งอ่ะ
ฮะ
นี่แต่งงานแล้วนะจำได้หรือเปล่า
จำได้จำได้เออแย้เคยแย้เคยมีผัวเอออันนี้จำได้
อุ้ย
ถึงตอนนี้จะไม่มีก็แล้วเถอะ
ไม่รู้
ตอนนี้ยังโสดอยู่ไง
โสดอยู่
เราก็แต่ว่าหมายถึงว่าขนาดงานวันแต่งเราก็
อุ้ยไฟดับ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 
แย้ไม่เล่นของแย้ไม่เล่นของลูก
แย้ไม่ได้เล่นของแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงค่ะเจ้
นี่เราต้องใช้ไฟช่วยนะ
คือเราคุยกันจนมืดแล้วอะตะวันตกดินแล้ว
แย้เห็นมาพูดถึงเรื่องผัวเก่านี่ไฟช่วยดับหมดเลยอะแย้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับผม
โอ้ นี่
เออ
ก็แม้แต่งานแต่งตัวเองเราก็แต่งเองสาบาน
แต่งเอง สาบานค่ะแต่งเอง
เฮ้ยงานยิ่งใหญ่เลยนะ
โอ้มันมันเป็นอะไรที่โรคจิตอย่างหนึ่งแต่ว่าพูดเล่นนั้นเรื่องจ้างอ่ะเราสามารถจ่ายเงินจ้างได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแย้รู้สึกว่าแย้พึงพอใจกับการแต่งหน้าตัวเองมากกว่าเพราะเราอ่ะรู้หน้าตัวเองดีสุด
Okay.
แล้วมีอะไรปลอมๆในชีวิตที่เราเคยทำไหม
ปลอมๆหรอแย้เคยแบบมีผู้ชายมาจีบแล้วเราก็หลอกว่าแบบมีลูกมีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เราหลอก
ไอ้มีมีลูกมีลูกมีผัวไม่ได้มีลูกมีเมีย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะได้ตัดบทสนทนาไง
เพราะเราไม่ชอบ
เออเพราะเราไม่เราเราไม่เอาอยู่แล้วว่าตอนนั้นเรามีแฟนอะ
และอย่างอื่นนะมีอย่างอื่นไหมที่เราเคยทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำไปโดยที่แบบมันไม่ใช่เราเลยอ่ะ
เมประกวด Miss Thailand Universe
แย่เนี่ยนะ
ปลอมมากซึ่งแบบซึ่งเข้าใจอารมณ์ปะคือคือแย้แบบมีปัญหามากกับอะไรก็ตามที่ต้องแบบอย่างเงี้ย
ปีไหนเนี่ย
ปีสองพันเก้า
ก็ไม่นาน
นานเจ๊
ก็ไม่นานมาก
นานนานแล้วนะนานแล้วตั้งแปดแปดเก้าปีอะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เวของเราเลยอะ
ประมาณกี่ปีแปดปี แล้วเราสุดท้ายเลยไอเวของเราเนี่ยที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราคิดว่าเราเป๊ะหรือเราปลอม
ทุกวันนี้ปะ
ทุกวันนี้
ทุกวันเนี้ย เป๊ะค่ะ
อะไรที่ที่เราคิดว่าเราเป๊ะ
ไม่ได้มองว่าหน้าตาสวยเป๊ะอะไรอย่างนี้นะ
แต่เป็นจิตใจเราที่เรารู้สึกเรามีความสุข
เป๊ะมากค่ะ
ณตอนนี้
ณตอนนี้จริงๆ
ถ้าเรามีความสุขเราเป๊ะขนาดนี้เราพร้อมจะมีความรักครั้งใหม่ยัง
เอ่อเอาจริงนะยังไม่พร้อมแต่พร้อมที่จะศึกษาคนใหม่
ทำไมอ่ะเพราะเราเข็ดจากความรักครั้งเก่าหรือว่ามัน
ไม่ไม่เพราะว่า
มันเป็นแผลที่ใหญ่มากหรือยังไง
แผลนี่เวอะหวะยิ่งกว่าแผลทำนมเว้ย
อ่า
ล้อเล่นไม่คือคือเราเราผ่านเราผ่านในจุดที่เราพลาดมาดังนั้นครั้งต่อไปเนี่ยยายคิดว่าเวลาจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดในการที่จะพิสูจน์คนสองคน
คน
Okay.
มากกว่าก็เลยถือว่าให้โอกาสดีกว่าให้โอกาสเขาดีกว่า
อ่ะ ในการที่จะศึกษาด้วยแล้วก็ให้โอกาสตัวเราใน่เริ่มในการเริ่มต้นใหม่ด้วย
ศึกษาใช ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยดีดีดีถ้าเป๊ะขนาดนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีนี่เลย voucher นะคะ
ค่ะ
จาก Perfect Charm ค่ะสร้างแบรนด์ดังอย่างมืออาชีพด้วยนะคะรวมถึงนี่เลยผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะสมูโตะนะคะใช้ดีบอกต่อด้วยวันนี้มามอบให้ด้วยซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณหญิงแย้มากที่มาร่วมรายการกับเรารายการของเราคือรายการปลอมป่ะล่ะ
ครับ ปอบปะล่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสามารถสามารถสามารถว่าสามารถติดตามกันได้นะคะและที่สำคัญคนเป๊ะๆเนี่ยเขาทำกันแล้วคือต้องกด
เฮ้ย
subscribe รายการของเราด้วยถูกไหม
อืม ใช่แล้ว
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอะไร
ที่ได้ก็ให้ไปรับยารับยาอะไรรับยาที่จ้องต่อเธอต้องใช้สมองเธอจะเห็นข้างในมันยังมีอะไรที่เธอยังมอง